อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่เนทนะครับก็สวัสดีน้องๆชาว Free Fire ทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่ก็จะมาแจ้งกิจกรรมการ test คนเข้าแคลนนั่นเองนะครับซึ่งวันเวลาที่จะจัดกิจกรรมนะครับผมก็เป็นวันนี้เลยนะครับผมก็เป็นวันเดียวกับที่พี่ลงคลิปนี้นั่นเองนะครับใครที่ได้ดูคลิปนี้นะครับผมช่วงเวลาตอนช่วงเย็นๆนะครับผมของวันนี้นะครับผมหรือว่าวันที่ 7 เดือนมิถุนายน 2563 นะครับผมก็พี่จะมีกิจกรรมการ test คนเข้าแคลนนะครับผมเพื่อ ฉลอง Subscribe ถึงเป้าหมายแล้วนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามพี่มาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็สำหรับกฎกติกาในการ test นะครับผมก็ง่ายมากๆเลยนะครับผมสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามา test และสามารถฆ่าได้ 5 ตัวหรือว่า 5 kill นะครับผมก็จะได้เข้าแคลน Diligent ของพี่นั่นเองนะครับและพิเศษสุดๆนะครับผมสำหรับคนที่ได้เข้าแคลนนะครับผมพี่ก็จะมอบนะครับเพชรนะครับผมให้กับผู้ที่ได้เข้าแคลนของพี่ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการตอบแทนนะครับผมที่ทุกๆคนติดตามพี่มาจนถึงทุกวันนี้นะครับผมทำให้พี่มียอด Subscribe นะครับผมทะลุ 2,000 Subscribe ไปแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆนะครับที่ทำให้เกิดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับผมก็เป็นน้องๆก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมที่ทำให้พี่มีกำลังใจ live stream แล้วก็ทำคลิป หลายๆคลิปเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกม Roblox เกม Free Fire อะไรก็แล้วแต่นะครับผมยังไงก็ขอบคุณน้องๆทุกๆคนมากๆนะครับโอเคนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมช่วงเย็นนะครับก็มา test แคลนกันได้นะครับผมนะแล้วก็สำหรับน้องๆที่ถามเข้ามานะครับผมพี่ก็ได้ตอบไปแล้วนะครับผมว่าพี่มีกี่ Subscribe นะครับผมก็รู้กันแล้วนะครับโอเคครับแล้วเจอกันตอนเย็นนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมไปแล้วครับผม